ก็อันนี้เนาะก็คือจะเป็นเรื่องการแยกสาร คือเราก็ต้องแยกให้ออกก่อนว่าสารกับสสารคืออะไรเนาะว่าสสารกับสารเนาะ แต่จริงๆอันนี้มัน basic ไปอะไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าสสารคือแบบว่าทุกอย่างเลยแบบว่าสามารถแบ่งออกเป็นของแข็งของเหลวแก๊สแล้วก็พลาสมาอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นสารเนี่ยคือสสารที่เราเอามาที่เรารู้องค์ประกอบที่แน่นอนแล้วอะไรเงี้ยเนาะ เน้นว่ามันแตกต่างกันตรงที่ เป็นสสารที่เราศึกษาถึงคุณสมบัติแล้วก็องค์ประกอบที่แน่นอนแล้วนั่นเองนะ โอเค ต่อไปก็คือเราก็จะต้องมารู้ว่าสารเนี่ย ไอ้ substance ใช่ไหมว่าเรามันจะมีคุณลักษณะมีสมบัติยังไงบ้าง อย่างเช่นเนื้อสีกลิ่นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยการนำไฟฟ้าอะไรต่างๆ ทีนี้เราก็จะแบ่งไอ้พวกสมบัติอย่างเงี้ยเป็น2ส่วนเนาะประเภท2ประเภทหลักๆก็คือเป็นสมบัติทางกายภาพ หรือเขาเรียกว่าสมบัติทางฟิสิกส์เนาะ physical เนาะก็คือแบบว่าทางกายทางภายนอกอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปทำปฏิกิริยาอะไรเนาะอันนี้ความเน้นก็คือว่ามันไม่ต้องทำปฏิกิริยานั่นเองนะแต่ว่าถ้าเป็นสารที่เป็นคุณสมบัติทางเคมีเนี่ยอันนี้คือมีการเกิดปฏิกิริยานะอันนี้คือไม่เกี่ยวข้องเนาะกับปฏิกิริยาเคมีอย่างเช่น พวกสถานะต่างๆแบบว่าของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สอย่างเงี้ยหรือการแบบว่ามีกลิ่นแบบไหนมีจุดเดือดแบบไหนอะไรเงี้ยเปลี่ยนจุดเดือดไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของคุณสมบัติทางกายภาพหรือว่าเป็นคุณสมบัติทางฟิสิกส์เนาะหรือ physical properties นั่นเองนะโอเค ต่อไปถ้าพูดถึงเรื่องคุณสมบัติทางเคมีเนาะไอ้ตรงเรื่องของคุณสมบัติทางเคมีเนี่ยอันนี้ก็คือจะมีความว่า นะอันนี้ก็คือจะมีความว่าการติดไฟอะไรเงี้ยมีเกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นมีองค์ประกอบของสารทางเคมีเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีพวกเรื่องของการแบบระเบิดเนาะติดไฟขึ้นมาผุกร่อนหรือว่าทำปฏิกิริยากับน้ำอะไรเงี้ยระเบิดก็ใช่นะ ระเบิดนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเหมือนกัน เป็นสมบัติทางเคมีเนาะ โอเคทีนี้พอเราแบ่งคร่าวๆแล้วเนาะว่าสารที่เราสนใจเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทก็คือทางเคมีกับทางกายภาพใช่ไหมทีนี้เราก็จะมาดูสถานะเนาะสถานะนี่เป็นอะไรนะเป็นอะไรเป็นกายภาพใช่ไหมคุณสมบัติทางกายภาพเนาะ ดังนั้นก็คือเราจะแบ่งออกเป็นอะไรนะของแข็งของเหลวแก๊สนี้ใช่ไหมว่าของแข็งโดยมากก็ทุกคนก็รู้เนาะของแข็งก็คือเป็นไงจับกันแน่นใช่ไหม แพ็คตัวกันแน่นๆเลยใช่ปะแต่ถ้าของเหลวก็อาจจะมีแบบแรงเชื่อมแต่ว่าอยู่ห่างกันหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม เงี้ยเนาะประมาณอย่างเงี้ยแต่ถ้าแก๊สเนาะก็คือมันแทบจะแบบไม่มีแรงเชื่อมเลยแล้วปริมาตรก็คือไม่คงที่ฟุ้งกระจายเต็มภาชนะไปหมดแต่ว่าถ้าเป็นของเหลวเนี่ยรูปร่างเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าตัวของไงปริมาตรก็คือคงเดิมใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรแน่นอนเลยเนาะตามภาชนะล้วนๆแต่ถ้าเป็นของแข็งเป็นไงโอ้โหปริมาตรเป๊ะ รูปร่างไม่เปลี่ยนเนาะโอเคก็พอจะนึกภาพออกเนาะโอเคต่อมาอันนี้ก็คือเราจะแบ่งเนาะสารเนื้อเดียวสารเนื้อผสมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอ่ะสารเนื้อเดียวก็คือเป็นไงนะก็แบบอันเนี้ยคือไอเนื้อเดียวกับเนื้อผสมเนี่ยเราแบ่งกันด้วยการมองเห็นนะเราแบ่งกันด้วยการมองเห็นเนาะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันก็เป็นสารเนื้อเดียวมองเห็นมีสองเนื้อขึ้นไปก็เป็น สารอะไรสารเนื้อผสมถูกปะเนาะ โอเค อ่ะก็คือมองเห็นมากกว่า2ชั้นอะไรเงี้ยเนาะอันนี้มองเห็นแค่เพียงชั้นเดียวแต่การที่เรามองเห็นแค่เพียงชั้นเดียวเนี่ย การที่เรามองเห็นมันเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันเชื่อมเป็น1ชั้นเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีแค่สารเพียงสารเดียวอยู่ในนั้นถูกปะ มันอาจจะมีสารอื่นๆที่ เข้ามาผสมกับมันอย่างเช่นน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยมีน้ำกับน้ำตาลใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยก็คือเขาจะแบ่งออกเป็นสารไม่บริสุทธิ์เนาะเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนไดอะแกรมตรงนี้หน่อยนะเปลี่ยนเป็นคำว่าสารไม่บริสุทธิ์นะ เป็นสารไม่บริสุทธิ์ก่อน มันจะมีสารไม่บริสุทธิ์กับสารบริสุทธิ์เนาะอ่ะ มี2อันเนาะสารไม่บริสุทธิ์กับสารบริสุทธิ์โอเคปะ โอเค อ่ะต่อมาไอสารบริสุทธิ์เนี่ยแน่นอนอ่ะก็แบ่งออกเป็นธาตุกับสารประกอบนะ แต่ถ้าเป็นสารไม่บริสุทธิ์เนี่ยก็คือจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสารละลายคอลลอยด์แล้วก็สารแขวนลอยคือสารแขวนลอยเนี่ยให้น้องนึกถึงอารมณ์น้ำโคลนอ่ะ น้องเห็นมันลอยไปลอยมามีใบไม้ลอยอยู่ข้างบน น้ำอย่างเงี้ยแยกเป็น2ชั้นไปเลยเนี่ยสารแขวนลอยแต่ถ้าเป็นคอลลอยด์ให้น้องนึกถึงเป็นพวกนม นมเจลโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยนมเจลน้ำสลัดอย่างเงี้ยที่มันกึ่งขาวกึ่งขาวขาวอะไรเงี้ยเหมือนจะขาวขาวขุ่นๆอะไรเงี้ยน้ำสลัดเนาะแต่ถ้าสารละลายคือน้องเห็นมันใส่กิ้งไปด้วยกันเนาะอย่างน้ำเชื่อมน้ำเกลืออย่างเงี้ย น้ำละลายของผงด่างทับทิมผสมกับอะไรเงี้ยหรือว่าสารละลายไอโอดีนอย่างเงี้ย พวกเนี้ยก็คือจะเป็นสารละลายเนาะ ทีนี้ถามว่าขนาดอนุภาคเนี่ยแต่ละอันเป็นยังไงเนาะก็คือสารละลายเนี่ยจะมีขนาดอนุภาคที่แบบเล็กที่สุดเนาะเล็กกว่า 10 กำลังลบ 7 เซนติเมตร ให้น้องจำ cut point อย่างนี้เนาะ อันนี้คือ 10 กำลังลบ 7 เซนนะอันนี้คือ 10 กำลังลบ 4 เซน อ่ะน้องจำ cut point ได้แล้วใช่ไหมพอน้องจำ cut point ได้ปุ๊บน้องก็ดูว่าถ้าสมมุติว่ามันใหญ่กว่า 10 กำลังลบ 4 เนี่ยก็เป็นแขวนลอย แต่ถ้ามันเล็กกว่า 10 กำลังลบ 7 ก็เป็นสารละลาย ส่วนนั้นที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือคอลลอยเนาะอยู่ระหว่าง 10กำลังลบ7กับ 10กำลังลบ4อย่าลืมนะกำลังลบ4ก็คือขนาดใหญ่กว่ากำลังลบ7เนาะอ่ะทีนี้มันทำไมเราถึงต้อง cut point ด้วยตัวนี้เนาะ cut point ด้วยตัวนี้เพราะว่าอะไรเนาะเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่ใช้กรองเนี่ยมีขนาดรูของมันเป็น 10กำลังลบ4เนี่ยมันจะเป็นรูของกระดาษกรอง แต่ถ้าสมมติว่ารูของมันมีขนาดเนี่ยประมาณเล็กลงมาหน่อยประมาณ 10กำลังลบ7เราจะใช้เซลโลเฟนเนาะ คุ้นๆยัง เนาะใช้เซลโลเฟนในการกรองบางทีถ้าเขาถามว่าใช้กระดาษกรองกรองติดแปลว่าอะไรก็คือเป็นสารแขวนลอยขึ้นไปเนาะใหญ่กว่า 10กำลังลบ4การกรองให้น้องนึกถึงว่าสมมติว่าของมันใหญ่อย่างเงี้ยแล้วรูมันเล็กแค่นี้เนาะ ของมันก็จะผ่านลงไปไม่ได้ใช่ไหมมันจะผ่านรูได้ปะก็ผ่านไม่ได้เนาะ พอมันผ่านรูไม่ได้ดังนั้นไอสิ่งที่ใหญ่กว่ารูของ รูสิ่งที่ใหญ่กว่ารูเนี่ยก็จะผ่านไปไม่ได้ ดังนั้น สิ่งที่ ไม่สามารถผ่านกระดาษกรองได้ก็คือสารแขวนลอยแต่คอลลอยกับสารละลายไงผ่านได้เนาะต่อมาเซลโลเฟนรูมันเล็กลงเนาะรูมันเล็กเป็น 10กำลังลบ7ดังนั้นสิ่งที่ผ่านไปไม่ได้ก็คือคอลลอยกับแขวนลอยผ่านลงไปไม่ได้แต่ว่าสารละลายจะยังคงผ่านเข้าไปได้เนาะที่มีอันนึง มันมีการทดลองอันนึงที่เอาไว้ test ว่าตัวนี้เป็นคอลลอยจริงไหมเนาะเขาเรียกว่าทินดอลปรากฏการณ์ทินดอลเนาะหรือว่า Tyndall effect เนาะ ถามว่า Tyndall effect คืออะไรจำได้ไหมที่บอกว่าให้เอานมหรือว่าสารคอลลอยเนี่ยเอาไปไว้ในที่มืดจากนั้นเนาะเราจะส่องไฟ สมมตินี่คือส่องไฟเนาะ ส่องไฟเข้าไปพอส่องไฟเข้าไปปุ๊บปกติเนี่ยแสงที่ออกมาจากไฟฉายมันเป็นไงนะแสงที่ออกมาจากไฟฉายก็เป็นแสงตรงๆเนี่ยแหละ เป็นแสงกระจายกระจายใช่ไหมกระจายกระจายแต่พอผ่านคอลลอยปุ๊บมันจะกลายเป็นลำแสงเนาะคุ้นๆไหมการทดลองสมัยม.2 เนาะ มันจะกลายเป็นไงเป็นลำแสง ถ้ามันเกิดมีการกระจายเป็นลำแสงเนี้ยเกิดขึ้นแสดงว่าไงแสดงว่าอันเนี้ยแน่นอนแหละว่าอันนี้เป็น Tyndall effect ก็เป็นคอลลอยแน่นอน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสารละลายปกติ นะส่องไฟเข้าไป ก็ยังคงเป็นแสงกระจายกระจายไม่ได้เป็นแบบลักษณะเป็นลำแสงนะถ้าเป็นสารละลาย ไม่ได้เป็นลำแสงแต่ถ้าเป็นคอลลอยเนี่ยแน่นอนว่าเป็นลำแสงแน่ๆนะอันนี้เอาไว้ทดสอบได้ อ่ะฟากสารไม่บริสุทธิ์พี่พูดหมดไปแล้วนะต่อมาเป็นฟากสารบริสุทธิ์ก็จะแบ่งออกเป็นธาตุกับสารประกอบเนาะเป็นธาตุกับสารประกอบคืออะไรเนาะตัวของธาตุเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรนะ ตัวของธาตุเนี่ยก็คือจะเป็นหนังที่น้องรู้กันอะแคลเซียมแมกนีเซียมอย่างเงี้ย หรือโซเดียมอะไรเงี้ยต่างๆที่เป็นตัวเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเป็นสารประกอบเนี่ยคือเกิดจากการเอาธาตุ มากกว่า1ตัวมารวมกัน อย่างเช่นอะไรคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นสารประกอบ หรือน้ำตาล C6H12O6 นี่ก็เป็นอะไร เป็นสารประกอบเนาะ มีธาตุมากกว่า 1 ตัวขึ้นไปนะ เป็นสารประกอบ อ่ะ สารประกอบจดไป เราลงมาดูที่ธาตุอีกทีนึง ที่ธาตุเนี่ยบางทีเราจะต้องดูไอ้ตรงตารางธาตุเนาะที่มันมีโลหะ กึ่งโลหะ แล้วก็อโลหะถูกปะ มีด้วยกันอโลหะ โลหะ แล้วก็กึ่งโลหะถูกไหม มี3อันประกอบไปด้วยกันเนาะ ถ้าเป็นธาตุโลหะเป็นไงนะ ก็คือเป็นหมู่1หมู่2ใช่ปะ คุ้นๆไหม หมู่1หมู่2เนาะ แต่ถ้าเป็นอโลหะก็จะเป็นพวกหมู่5 6 7หมู่1หมู่2หยวนหยวนให้หมู่3ด้วยก็ได้ ถ้าเป็นตัวบนๆก็พอได้ ส่วนกึ่งโลหะก็จะเป็นพวกธาตุหมู่4อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ธาตุโลหะก็อย่างเช่น ถ้าสมมติน้องจำตารางธาตุได้เนาะ ก็จะเป็นอะไร โซเดียมใช่ไหมหมู่1ถ้าหมู่2ก็อย่างเช่นพวกแมกนีเซียมอะไรเงี้ย หมู่3ก็เป็นแบบโบรอนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหมู่5หมู่6หมู่7ก็อย่างเช่นไนโตรเจน ออกซิเจน ฟลูออรีน คลอรีนอะไรเงี้ย ถ้าหมู่4เนาะ ตัวที่เป็นกึ่งโลหะ ก็จะเป็นพวกแบบอย่างพวกซิลิคอนอย่างเงี้ย คาร์บอนอะไรเงี้ย หมู่3นี่อลูมิเนียมก็เป็นโลหะเนาะ โอเค นี่ก็คือแบ่งคร่าวๆประมาณนี้